ยู ยี่สิบเอ็ด ครับในเดือนนี้ครับจะมีการแข่งขันรายการสี่เส้าทันเนียนคัพที่ประเทศเวียดนามก็เตรียมที่จะวางแผนครับอุ่นเครื่องกับทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ในเดือนนี้ด้วยครับ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีครับกำลังเตรียมทีมลงแข่งขันรายการสี่เส้าทันเนียนคัพที่ประเทศเวียดนามในช่วงเดือนธันวาคมและรายการดูไบคัพ ยู ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมในปีหน้าครับและสองรายการสำคัญครับถือว่าต้องจับตามองกับแข้งยังบลัดชุดนี้ครับกับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกเดือนกรกฎาคมและซีเกมครับที่มาเลเซียเดือนสิงหาคมเมื่อวานนี้ทางด้านคุณเดียวทันยา วงษ์โอภาสีผู้จัดการทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และโค้ชโย่ง วรวุธ ศรีมาฆะหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับก็เข้าร่วมประชุมผู้จัดการทีมและหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติทุกชุดประจำเดือนตุลาคมนะครับทางด้านโค้ชทางด้านมาดามเดียครับหลังจากเสร็จการประชุมก็ได้เปิดเผยว่าส่วนของทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีการสรุปงานในช่วงเดือนที่ผ่านมาให้กับทางสมาคมทราบว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างครับทางนายกก็รับฟังถึงปัญหาและเตรียมช่วยแก้ไขในช่วงปลายเดือนครับเตรียมที่จะวางแผนอุ่นเครื่องกับทีมชลบุรี เอฟ ซี ตอนนี้ครับพูดถึงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีมีคิวเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม สอง ช่วงก่อนออกเดินทางไปยังประเทศเวียดนามครับช่วงแรกจะเก็บตัวที่ศูนย์ฝึกหนองจอกในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนและเก็บอุ่นเครื่อง สอง นัดช่วงที่สองครับตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมครับ